งานน่าจะอยู่นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็
คือบ้านคนเหรอ
ถึงกันแล้วนะฮะนี่ ในวันสงกรานต์แบบนี้ พวกเรามารวมตัวกัน
เฮ้ย สวัสดีสงกรานต์ครับผมเพชรภูผู้น่ารัก
นี่ คือทั้งคริสต์มาสทั้งปีใหม่ไทย โอ้โหรวมตัว ตอนแรกเขาบอกเขาจะไม่มานะแต่พ็อปนี่คือครบตั้งแต่แรกนะ เดี๋ยวค่อยเปิดรายการกันในสถานที่ที่มันโอเควันนี้นะฮะทักทายกันเต็มเลย ไปเดี๋ยวเราไปลงทะเบียนก่อนนะฮะ สวัสดีคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการอย่างเป็นทางการครับกับใจเผลอ Vlog ครับผม โอ้โหวันนี้หลายคนมากงงมากเลยว่ามาอยู่กันแบบนี้ได้ยังไงหลายคนมากแนะนำตัวขอมักเน่ก่อนเลย
ผมเต้ยครับ
ผมพี่เข็มครับ
ผมเพชรภูนะครับผมเย้
ครับผมแทนนี่ครับ
ออฟครับผม
ตากล้องของเราครับพี่บอนดี้นะครับผมอีกหนึ่งแอดมินเย้ ช่วงสงกรานต์พอดีวันนี้เราเปิดอย่างเป็นทางการนะครับเรามาอยู่กันที่งานสงกรานต์ House Party 2025 เอาสวัสดีครับอันนี้พี่ครับเย้
กดแล้วมันเดี๋ยวมันเล่นต่อ คนสนุกใช่ไหม เสียงพูดกัน
ที่เราคุยอะไรกันนะ <laughs> ก็คือวันนี้เนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่เขาเหมือน feel แบบทำให้เหมือนเป็นเปิดบ้าน HatoBito แล้วก็มีกิจกรรมมี activity มีเล่นเกมอะไรต่างๆกันภายในบ้านซึ่งความพิเศษก็คือนี่จะเป็นเหมือนงานแรกอย่างเป็นทางการของ trainee HatoBito รุ่น 3 นะครับ
ได้ผ่านการคัดเลือกในการเป็น trainee แล้วก็นี่จะเป็นงานแรกเลย เป็นเปิดบ้านของจริงนะ
บรรยากาศในงานถ้าถ่ายมาได้ประมาณไหนเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมจากกล้องหลายๆคนมันมีหลายโซนมากนะครับตั้งแต่ชั้น 1 ชั้น 2 เลยเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆชั้น 3 หลังคา
ห้องหลังคา
แต่ที่เราทึ่งก็คือเฮ้ยพอเป็นฮาโตะแล้วมีพี่เข็มเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะ
พี่ทำไมพี่เข็มถึงกดบัตรเข้ามาครับ
เพราะว่ามีโมบายมาครับ
พี่กดบัตรวันไหน
วันแรกครับ
แต่โมบายประกาศว่ามาก่อน
เมื่อวาน
2 วัน
เออว่ะ
โบนะคุณเข็ม
ผมเห็นชื่อมิวสิกเป็นโมบายเขาตัวเอ็มเหมือนกัน ผมก็เลยกดมา
เลอ
จริงๆจริงๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แต่ทั้งที่น้องโมบายโพสต์ว่าตอนแรกว่าไปไม่ได้เพราะว่าติดธุระนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเราก็ตามนั้นทุกคน
ก็ลองมองดูเป็นในทิศทางเลยนะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน่าจะสนุกสนานกันเพราะวันนี้เนี่ยมีพี่เข็มมาแจมด้วยโอ้โหแกเครียดแล้ว <laughs> อยากออกด้วย ชื่อช่องว่า โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในงานครับว่าจะสนุกสนานแค่ไหนกันครับเย้
อันนี้ใครกี่ใบนะครับ
มิวสิก5โมบาย5
มือถือคำโมบาย5พี่มาหาใครนะเอาขออีกที
กดมาหาโมบาย
มาหาโมบายแต่
มิวสิกด้วยตัวครอบครัวตัวเอ็มไง
อ๋อตัวเอ็มมิลินก็เอ็มนะพี่
ฮะ
มิลินก็เอ็ม
งบมีแค่นี้
อ๋อ
ถ่ายด้วยนะ พอ
โอเค
ผมจะถ่ายรีวิวอาหารว่างนะฮะ
รีวิวครับคานาเป้ครับน้องๆนี่จะมีแต่งจานด้วย น้องจะแบบแต่งจานรอไว้ก่อนแล้วจากนั้นพอเข้าไปพวกเราก็จะวางจานไว้ในจาน
ที่ไปซื้อกับน้องมิลินมานี่ใช่
น้องมิลินน้องคณะน้อง LL แล้วก็น้องกอยาว
ยิ้มกว้างกว่าที่เคย
ฉันยิ้มมากกว่าทุกครั้ง
ขณะนี้ก็เป็นช่วงที่จบ snap เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือแบบเป็นช่วงที่แบบ member ก็ให้แฟนๆถ่ายรูปกันนะครับก่อนที่จะไปพักแล้วก็เข้าสู่ช่วงต่อไปที่เป็นกิจกรรม สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่G Village นะครับผม แล้วก็อยู่ที่งานสงกรานต์ House Party ของวง HatoBito นะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมาอยู่กับพี่เข็มนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่เราจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกในช่วงครึ่งเช้ากับงานในครั้งนี้ครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ภาพรวมเลยนะครับมิวสิกน่ารักครับ
ฮะหมายถึงว่าในงานดนตรีของพวกเพลง
ใช่ พวกเพลงอะไรพวกเนี้ยถือว่ามิวสิกน่ารักมากครับ
โอเค แล้วในเรื่องของสถานที่นี่เป็นยังไงครับพี่
สถานที่โอโถงมิวสิกน่ารักครับ
นะครับผม แล้วก็ในเรื่องกิจกรรมที่คาดคิดไว้ว่าจะเป็นยังไงครับกิจกรรม
คาดคิดว่าน่าจะมิวสิกน่าจะน่ารักครับ
ครับเดี๋ยวเราจะพาไปดู part กิจกรรมกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับ HatoBito News เจอกันช่วงหน้าครับ
คนละห้านะใครเล่นนั่งเลยครับ
อย่าข้ามฉันสิ
พี่ผมขอโทษ
เฮ้ยมีคนเปิด โดนตัว
เฮ้ยได้ลงแล้วได้ลงแล้ว
ใจนึกว่าลงหยุด
ไม่มีสีฟ้า
คือหนูสับแล้วจริงๆนะทุกคน
เฮ้ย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 
ไปเดียวไปเดียวไปเดียว
มาเงียบๆนะ
อะไรอ่ะ
แดง
ไม่มีค่ะ
ก็อยากจั่ว
อย่าลืมนะว่าคนนั้นอูโน่แล้วนะ
พี่ไข่กูมีสีเขียว
เฮ้ย
แสดงว่าถูก
เฮ้ยเป็นแบบอันนี้ตาพี่ชี้ก่อนป่ะ
วางแล้ว
ลงแล้ว
จบด้วยอะไร
โตเลย
นี่จบเลย
เอาหาคนสุดท้ายไหม
อ๋อ
หนูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยเป็นมีสีเขียว เขารู้หมดแล้ว
รู้เลยนี่ไม่ติดช่วยเดี๋ยว
เฮ้ยบอกไม่ได้
ชี้
คุณที่ว่านี่คุณคนไหนอะโทษที
ฮะคุณเนี่ยพี่ปั้นไง
เฮ้ย
อยู่แล้ว number one ผมอยู่แล้ว
อ๋อ
ยิ่งฟังยิ่งทรมานฉัน เธอบอกเหตุผลที่หยุดความรักระหว่างฉัน เพราะเธอไม่รู้ว่าเธอรักเขามากกว่าไหม ตัวปลอมอย่างฉันก็ยังคงรักบอกอย่างนี้ได้ไง อย่าปล่อยให้หวังกันอีกเลย สองรักฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปเป็นสองรักถึงเขาและฉัน ฝันไปถึงเธอมี
ทำไมพี่เข็มถึงกดบัตรเข้ามาครับ
เพราะว่ามีโมบายมาครับ
ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้เลือกสักทีเธอเอาสักทาง
ตอนนี้เรามานำเสนอกันที่ซอสไฮนะครับ
เพียวมายองเน
ซอส
มะเขือ
ซอสมะเขือเหรอ
มะเขือ
มะเขือคืออะไรอ่ะ
มะเขือคล้ายๆมะเขือ
อ๋อ
ของเด็ดของประเทศไทย
นั่น
ซอสพริกพริกซ้าย
พริกซ้ายแล้วพริก
พริกขวา
แล้วก็พริก
พริกหน้า
แล้วก็พริก
หลัง
แล้วก็พริก
เด้งเด้งเผ็ดแล้วเว้ย
เออ และนี่คือเอาสูตรจากโอกินาวาคุณเป็นเจ้าของสูตร ซื้อ จัดโอ้ย จ่ายตั้งแต่2 วันก่อน
จ่ายซ้ำได้นะต้องการเป็นไฟ
ครัวคุณหมิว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 
เชฟมิวคุณเหลือเวลาอีก5 นาที
คุณต้องจัดจานแล้วนะครับ
คอยดูแลกันแบบไม่พักไม่ให้รักก็คงจะ
เหลือเวลาอีก2 นาที
ใส่สิใส่สิ
แล้วแต่จะใส่นะ
จะมีเรื่องกำไรขาดทุนบ้างไหม
หนูหั่นแบบสามส่วนเลยนะ
นี่ไม่คมหรือ
จ่ายตังค์
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
ดีมากหมดแล้ว
ทุกคนก็คือ นี่คือเตียงนอนแบบ feel แบบนอนบ้านเพื่อนจริงๆอะโต๊ะนู้นเตียงนู้นก็มีคนนอนจริงนะ แฟนคลับนอนไปเลยอะจริงๆเขาก็จะสลับกันนะครับเดี๋ยว member ก็จะมาห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ต่างๆก็จะมีกิจกรรมเล่นกันไปแต่นี้เขากำลังอยู่ในช่วงสลับกันอยู่นะก็ยังไม่มีน้องๆ member นี่มีเกม Nintendo Switch ต่อจอนี่เขาก็มาดูหนังกันจริงจังมากบางคนดูแบบดูกะมาดูอย่างเดียวเลยอะ เฮฮาจริง
เฮ้ยเพชรจะออมมือดิเอาจริงหน่อยจริงหน่อย bro อันนี้การต่อสู้ระหว่างปัญญากับเพชรภูนะฮะตอนนี้ฝั่งซ้ายกำลังเสียเปรียบเขาทำได้หรือไม่ตอนนี้โอ้ยสูสีมากแล้วนะฮะตอนนี้ช่วงท้ายแล้วยังไงยังไงเรียบร้อยโอเคพลิกครับโอ้โห พลิกล็อกนะฮะ อ๋อ
ไม่ได้อ่อนให้นะอ่อนเอง
ถ่ายด้วยกันเหรอคะ อันนี้ลงหรือเปล่าคะอันนี้ลงหรือเปล่าถ่ายอย่างเดียวไม่ได้นะคะถ่ายด้วยกันด้วยนะคะ
อุ้ย อุ้ย
จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน HatoBito สงกรานต์ House Party นะครับผมตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งผมอาจจะถ่ายมาได้แค่บางส่วนอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราร่วมกิจกรรมกับน้องๆเนาะอาจจะมีแบบบางจังหวะที่เราแบบ joy ๆอะไรเงี้ยแต่เน้นแค่แบบให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีความใกล้ชิดมันมีความสนุกสนานร่วมกับน้องๆจริงๆอยากจะถามความรู้สึกแต่ละคนว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างพี่เต้ยนี่คือมักเน่เลยคือแบบเพิ่งมาตามแบบไม่ได้รู้จักน้องๆกับที่พวกเราตามกันมานานนู่นนี่นั่นแล้วอ่ะเอาก่อนเลยพี่เต้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นงานที่แบบใกล้ชิดกันดีนะเจอ member หน้าใหม่ๆที่แบบเราไม่รู้จักใช่ไหมแบบเขาก็คุยกับเรานะไม่คุ้นชินอ่ะแต่มันก็ดู joy ดี
ในมุมมองของแทนนี่เขามีความสุขที่สุดนะตอนที่ผมมองไงนะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่รีดน่ารักครับผม
ไม่ใช่ เออโอ้
บรรยากาศโดยรวมถือว่าสนุกมากสนุกกว่าที่คิดเอาไว้ด้วย เพราะแบบว่าด้วยความที่ว่ามันจะเหมือนแบบไปแบ่งเป็นฐานๆนะแล้วก็แบบจะเวียนกันได้ว่าแบบ member กลุ่มหนึ่งก็จะแบบไปทุกๆฐาน ทั้งแบบว่ามี part ร้องเพลงสดทั้งแบบเล่นบอร์ดเกมด้วยกันอะไรอย่างงี้ผมรู้สึกว่าเออมัน enjoy แล้วก็มีได้แบบได้กินอาหารฝีมือน้องๆด้วยได้ทำด้วยเออเล็กๆน้อยๆแปลกใหม่ดีแปลกใหม่ดี
พี่ออฟครับสำหรับงานในวันนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
คือเหมือนเรามาเที่ยวบ้านเพื่อนแล้วเราก็จะเล่นเกมฟังเพลงร้องเพลงกินข้าวกันนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นมิติที่แบบหายากกับกิจกรรมเหล่านี้ครับก็คือมันมีความชิลเป็นกันเองใกล้ชิดกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันรวมถึงช่วงท้ายเนี่ยได้มีโอกาสแบบว่าน้องๆรดน้ำดำหัวพี่พีทด้วยมันก็เลยเป็นบรรยากาศที่แบบสุดท้ายมันมวลรวมมันอบอุ่นครับทั้งแฟนคลับกับ member member กับ CEO แล้วก็ CEO กับแฟนคลับทีมงานด้วยก็คือรวมกันเป็นหนึ่งมีความสุขรวมกันอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับ
ส่วนของผมก็คือต้องบอกว่าในกิจกรรมแบบนี้เราไม่เคยได้ร่วมอยู่แล้วนะครับของ HatoBito คือจริงๆเขาก็จะมี mood อะไรแบบนี้แหละแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น mood ใหม่แล้วก็ต้องยอมรับว่าพอพูดถึงคำว่าไอดอลกับพวกเราที่เป็นแฟนคลับเนี้ยมันอาจจะมีระยะบางอย่างวันนี้มันคือธีมมาบ้านเพื่อนมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนเป็นเพื่อนกับเมมแล้วรู้สึกว่าเราสนิทกันมากขึ้นวันนี้งานมันเลยรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับสิ่งนั้นมากๆแล้วก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนสบายใจขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าชิลมากขึ้น
น้องที่แบบว่าเราโอชิเราติดตามแล้วก็น้องๆที่เราอาจจะแบบติดตามห่างๆหรือว่ายังไม่เคยได้พูดคุย
ไม่เคย อันนี้จริงเลย
แล้วก็จะมีส่วนของแบบแฟนคลับเพื่อนแฟนคลับคนกลุ่มใหม่ๆหรือว่าคนใหม่ๆที่เราได้รู้จักกันเพิ่มเติม
เขาตามเมมเดียวกันเงี้ยแล้วแบบได้ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็จะแบบตามกันไปเป็นกลุ่มๆเงี้ยรู้สึกแบบเอออาจจะได้พูดคุยกันมากขึ้นผ่านแบบการเล่นกิจกรรมอะไรอย่างงี้มันเป็นการกระชับมิตรทั้งแบบแฟนคลับกับแฟนคลับเมมกับแฟนคลับอะไรทุกอย่างหมดเลย
อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการมางานในครั้งนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับขอบคุณทุกคนครับวันนี้ลาไปก่อนกับใจเผลอ Vlog นะครับสวัสดีครับ